กลับมาติดตามกันต่อค่ะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะคุณผู้ชมคะเชื่อเหลือเกินว่าหนี้ก้อนใหญ่ของคนทุกคนก็คือหนี้บ้านนั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะในช่วงของ Smart Planning นะคะคุณราชันย์ ตันติจินดา ซึ่งเป็นนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทย จะมาให้ข้อคิด 3 ข้อด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะกู้บ้าน ซึ่งแต่ละข้อต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆไปติดตามพร้อมกันได้ในช่วงนี้ Smart Planning ค่ะ
สวัสดีครับ Smart Planning วันนี้เราจะมาแนะนำ3ข้อคิดก่อนการกู้บ้านนะครับ ข้อคิดที่ 1 ท่านทราบไหมครับว่าในเรื่องของการผ่อนรถหรือผ่อนมือถือเนี่ยเป็นตัวฉุดทำให้วงเงินกู้บ้านเนี่ยได้ลดลง เรามาดูตารางตัวอย่างการผ่อนสินค้าแบบต่างๆกันนะครับ มีในเรื่องของการผ่อนบ้านนะครับ ถ้าผ่อนบ้านวงเงินกู้1ล้านเนี่ยปกติทั่วๆไปมันผ่อนประมาณสักเดือนละ 6,700 บาท แต่ถ้ารถยนต์นะครับถ้าคันเล็กนิดนึงประมาณสักวงเงิน 350,000 บาท ประมาณ1ใน3ของวงเงินบ้านเนี่ยจะต้องผ่อนประมาณสักเดือนละ 6,000 บาท เกือบเท่าบ้านเลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเป็นมือถือล่ะสมาร์ทโฟนหลายๆท่านคงเคยผ่อนกันอยู่นะครับ เครื่อง 20,000 บาทเนี่ยผ่อน 0% 10 เดือนก็คงประมาณสักเดือนละ 2,000 บาท หรือประมาณ1ใน3ของวงเงินกู้บ้านปกติเลย ทีนี้มันกระทบยังไงมาดูกันนะครับผมสมมุติว่าคนเงินเดือนประมาณ 25,000 บาทนะครับโดยปกติเนี่ยธนาคารก็ใช้ผ่อนได้ประมาณ 40% ของเงินเดือนนะครับฉะนั้นถ้าวงเงิน กู้สินเชื่อบ้านนะครับ1ล้านบาท โทษครับถ้าวงเงินสินเชื่อถ้าขอที่30 ปีดอกเบี้ย 7% เนี่ยคนเงินเดือน 25,000 บาทเนี่ยจะผ่อนได้ประมาณ 10,000 บาทหรือได้วงเงินประมาณสัก 1.5 ล้านนะครับแต่ถ้าคุณมีผ่อนมือถือสัก 2,000 บาท 2,000 บาทเกิดอะไรขึ้นครับผ่อน คุณจะเหลือผ่อนบ้านแค่เดือนละ 8,000 บาทวงเงินคุณจะเหลือแค่ 1.2 ล้านเห็นไหมครับแค่ผ่อนมือถือ 2,000 บาทเนี่ยทำให้วงเงินหายไปเลยถึงประมาณ 300,000 บาท แล้วถ้ามีผ่อนมือถือ 2,000 ผ่อนรถยนต์ 6,000 ล่ะ กลายเป็นว่าคุณเหลือผ่อนบ้านแค่เดือนละ 2,000 บาทเพราะฉะนั้นวงเงินกู้ได้ประมาณแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดจะกู้ซื้อบ้านระวังนะครับเรื่องการผ่อนมือถือกับผ่อนรถเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ฉุดวงเงินกู้ลดลง ข้อคิดที่ 2 ค่าใช้จ่ายในการโอนบ้าน แน่นอนครับวงเงินการปล่อยสินเชื่อของธนาคารเนี่ยคงไม่ได้ให้เต็มร้อยปกติก็ต้องมีดาวสัก 5-20% แล้วมีค่าใช้จ่ายในการวันโอนบ้านด้วยพวกค่าจดจำนองค่าอากรสแตมป์นะครับรวมๆกันประมาณสัก 3.1% ของราคาบ้านฉะนั้นถ้าบ้าน1ล้านคุณต้องเตรียมเงินดาวและ 200,000 เตรียมค่าใช้จ่ายวันโอนบ้านประมาณสัก 30,000 เศษเพราะนั้นสิ่งนี้ต้องเตรียมไว้ด้วยณวันโอนบ้าน ข้อคิดที่ 3 เชื่อไหมครับ แค่ผ่อนเพิ่ม 10% ช่วยให้คุณปลดหนี้เร็วขึ้นถึง 7 ปี ผมยกตัวอย่างตารางคร่าวๆนะครับในเรื่องของการผ่อนบ้านวงเงิน 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 7% ถ้าคุณผ่อนตามที่ธนาคารกำหนด 6,700 บาทเนี่ยคุณจะหมดหนี้ประมาณ 30 ปีตามสัญญา แต่ถ้าคุณเพิ่มอีกสัก 10% คุณจะหมดหนี้เร็วขึ้นถึง 7 ปีนะครับหรือ 20% เนี่ยหรือประมาณ 8,000 เศษเนี่ยคุณหมดหนี้เร็วถึง 11 ปี แล้วถ้าผ่อนสัก 30% ล่ะ จาก 6,700 เพิ่มเป็นประมาณสัก 8,700 แค่ 2,000 บาท เชื่อไหมครับหมดหนี้เร็วขึ้น 14 ปีหรือเกือบครึ่งหนึ่งของสัญญากู้เลยทีเดียว ฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า 3 ข้อคิดที่ได้กล่าวมาข้างต้น จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะกู้บ้านในเร็วๆนี้ ขอบคุณมากครับ
ถือเป็น 3 ข้อคิดสำหรับใครที่อยากจะกู้บ้านนะคะ ไม่ควรนำเรื่องของการผ่อนรถยนต์หรือว่าผ่อนมือถือมาเป็นตัวฉุดรั้งการผ่อนบ้านนะคะ ควรเตรียมเงินดาวไว้ 5-20% แล้วก็ถ้าเราผ่อนเพิ่มแค่ 10% ก็จะทำให้เรามีหนี้บ้านที่หมดเร็วขึ้นถึง 7 ปีด้วยกันค่ะ นี่คือข้อคิดที่นำมาฝากกันในช่วงของ Smart Planning ค่ะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมพูดคุยกันได้ที่ Facebook ค่ะ Smart Money _Money Channel นะคะ วันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote เรื่องของการทำน้อยแต่ได้มากเฟิร์นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
Less is more. ทำน้อยแต่ได้มาก ลุดวิก มีส ฟาน เดอ โรห์